สวัสดีค่ะ ช่วยกดติดตาม ช่องวิโรจน์พาเพลิน เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดี FC ช่างโรจน์นะครับเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิโรจน์พาเพลินครับผม สวัสดีสบายดีพี่น้องทาง ฝั่งลาวเด้อแล้วก็ สบายดีพี่น้องที่อยู่ เมิดสมองสุบอนเด้อพี่น้องเด้อทักทายสบายดีมื้อนี้ พบกับช่างโรจน์ มีเคล็ดลับดีๆมาเสนออีกคือเก่าครับผม มื้อนี้มาแนวลูกทุ่งลูกทุ่งแน่ครับ นี่ครับ วิทยุทรานซิสเตอร์ เดี๋ยวช่างโรจน์มีเทคนิค บ่แม่นเทคนิคใหม่ดอก เทคนิคตัวนี้คือใช้มาแต่ใดแต่ดนแล้วล่ะเมื่อ <laughs> 20 กว่าปีที่แล้วก็ยังใส่อยู่ ปัญหาเนาะช่างโรจน์สิพามาเบิ่งปัญหาก็คือ นี่ครับ นี่ครับ
ต้นอ้อยต้นเดียว รู้
นี่เนาะ
สี่
มันช็อตตอนหาไอ้คลื่นนี่เนาะตอนหมุนหาคลื่นมันสิช็อตโคคากโคคากโคคาก ขนาดหมุนค่อยๆมันก็ยังโคคากโคคากโคคาก เดี๋ยวช่างโรจน์สิพาไปเบิ่ง วิธีแก้ไขเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ทำตามช่างโรจน์ได้เลยครับ อันดับแรกก็จะถอด น็อตออกก่อนเนาะ น็อตเพิ่นจะโอ้รุ่นนี้ เพิ่นใส่4ทานเนาะ วิทยุทรานซิสเตอร์ สมัยก่อนเนาะโอ้ยตะกี้ ธานินเนาะมีธานินมีแหลมทองเอ้าพี่น้องท่านใด เคยได้ฟังวิทยุเนาะคอมเมนต์บอกช่างโรจน์แหน่เด้อ ผู้ใดแน่ที่เคยใช้ชีวิตอยู่กับ วิทยุ สมัยตะกี้เนาะ สมัยตะกี้อยู่ไฮ่อยู่นา ไปไฮ่ไปนา เขาดงเขาสวนมันก็ พกวิทยุได้เนาะตะกี้เนาะ บ่ว่าสิไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนำทงนำทา เพิ่นก็พกวิทยุครับ พกวิทยุ ไปฟังไปม่วน ว่าสิดำนายามดำนายามเกี่ยวข้าว แต่ว่าคุมื้อนี่ก็อาจจะ หมดไปเนาะ หมดไปตามยุคตามสมัยเนาะ คุมื้อนี่เพิ่นก็หันมาฟัง โทรศัพท์ หันมาฟัง YouTube หันมาเบิ่ง YouTube หันมาเบิ่ง อิหยังก็ล่ะ ลำโพงที่มี เขาเอิ้นหยังแฟลชไดรฟ์เนาะ มีแฟลชไดรฟ์เสียบ อันนี้ก็เป็นวิทยุFC ผู้เพิ่น ไว้เนื้อเชื่อใจช่างโลดครับเพิ่น ให้ช่างโลดมา ซ่อมให้ ปกติก็ช่างโลดก็ ไปแต่งไปแปลงอยู่ เฮือนเพิ่น แต่ว่ามื้อนี้ เอามาแต่งอยู่บ้าน ช่างโลดครับเพื่อความสะดวกเพื่อความ นั่นเนาะเครื่องไม้เครื่องมือบ่ต้องหอบไปหลาย โอ้นี่ครับ พี่น้องเห็นบ่ <laughs> นี่ยังเป็น วิทยุทรานซิสเตอร์ ยังเป็นรูปแบบลักษณะเก่าอยู่เนาะ มี variable ยังมี C แต่ว่า พัฒนาขึ้นมาเป็น IC เนาะ นี่ครับเป็น IC สมัยตะกี้ทรานซิสเตอร์คือทรานซิสเตอร์อีหลีทรานซิสเตอร์2ตัวเนาะ ฝ่าย Input Output เป็นใส่ทรานซิสเตอร์เป็นภาคขยายเสียง แต่คู่มือนี่ใส่ IC ใส่ระบบ IC รุ่นใหม่ขึ้นมาจักหน่อย แต่ว่าคู่มือนี่ใส่ระบบชิปเนาะใส่ระบบชิป ใส่ระบบชิปซึ่งพัฒนาขึ้นแล้วก็น้อยลงน้อยลงกว่าเก่า <coughs> อันนี้ก็เป็น คล้ายๆกึ่งเก่ากึ่งใหม่ครับ ยังมีคอย ระบบ AM มี variable โอ้อ้าวช่างโหลดสิพาแก้ไขข้างในเนาะวันนี้เนาะ เดี๋ยวช่างโหลดสิไขออกก่อนเนาะ อาจสิรวบรัดตัดตอนแน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า เพื่อสิไขเพื่อสิรื้อออกมาเพื่อสิทำความสะอาดก็เอ็ดให้วิดีโอยาว เอ็ดให้วิดีโอยาวเดี๋ยว FC สิเบื่อเนาะเดี๋ยวช่างโหลดก็อาจสิรวบรัดตัดตอนตัดเอาวิดีโอบางช่วงบางตอนเนาะที่สำคัญสำคัญเนาะ จะเอ็ดให้กระชับขึ้นเนื้อวิดีโอกระชับขึ้นผู้เบิ่งก็บ่เซ็งบ่หยังหั้นนะ ไขแล้วแล้วก็ถอดลูกบิด ออกมาเลย ถอดลูกบิดออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้เอา นี่ครับพี่น้องคือสิเห็นอยู่เนาะ เดี๋ยวช่างโหลดหาอุปกรณ์เสริมแป๊บหนึ่ง อุปกรณ์พิเศษก็คือ สายไฟครับ สายไฟน้อยๆเนาะ สายไฟน้อยๆเพื่อที่จะ ตรงวาริเบิลนี่เนาะ หรือว่าตรงที่มีลูกล้อลูกกลิ้งสำหรับ สายพานหมุนเข้าไปมันจะมีน็อต ตัวน้อยๆนี่ครับ ช่างโหลดก็จะ หมุนออกมา แล้วก็เอาสายไฟ ที่เตรียมไว้นี่ครับ เตรียมไว้ปอกไว้เรียบร้อยก็ เอามามัดใส่ นี่ครับ มัดใส่น็อต นี่ เห็นบ่นอ นี่ครับมัดใส่น็อตในลักษณะอย่างนี้เนาะ ทำตามช่างโลดเลยเด้อครับเด้อ แล้วก็ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมหมุนเข้าไปเหมือนเดิมครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ ปลายนี่ก็จะตัด แล้วก็ เชื่อมตะกั่วเข้าไปเลยครับ เชื่อมแล้วก็จะ หาจุดที่เป็นกาวเนาะครับเนาะ กาว หรือว่าสายดินนี่แหละครับ หรือว่าตัวถังที่เป็นกาวช่างโลดเจอแล้ว ตรงนี้ครับ ตรงกระป๋องเหล็กนี่เนาะ เขาเรียกว่า IF เนาะ IF ที่เป็นกระป๋องเหล็กนี่เนาะ แงนออกมาเพิ่นก็จะมีกาวอยู่นี่ ถ้ายังบ่ถึกจุดมันก็จะบ่หายเด้อพี่น้องเด้อ ช่างโลดก็จะใส่ เข้าไปลองดู เชื่อมใส่เลยครับ ถ้ามันไม่ถูกจุดอาการช็อตจะบ่หาย มันก็สิหมุนโคคากโคคากโคคากอยู่คือเก่าเนาะ อันนี้ช่างโลดเอาใส่กาวของ IF แล้วมาลองฟังดูครับบัดนี้
ชอบ
ก็คือไม่หายนะครับเนาะ ก็แสดงว่าบ่ถือ ช่างโรจน์ก็สิเอาไหมครับบัดนี้ กาวของ IF ไม่หาย กาวของไฟ ก็คือไฟลบนั่นเอง แล้วไฟลบเราจะดูยังไง เราดูตรงคอนเดนเซอร์นี่เด้อพี่น้องเด้อ คอนเดนเซอร์นะครับมันจะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับคอนเดนเซอร์ สำหรับช่างเขาก็จะรู้ดีเนาะ ขั้วลบของคอนเดนเซอร์ครับช่างโรจน์ใส่เข้าไปเมื่อกี้ใส่กาวในวงจรไม่ได้ กาวของ IF ก็ไม่ได้ สรุปก็คือ กาวของไฟเข้าตำแหน่งไฟเข้ามาจากแบตเตอรี่ครับ หลังจากที่เราต่อสายดีแล้ว เชื่อมดีแล้วเนาะ แล้วก็ก่อนประกอบแล้วก็จะเปิดดูอีกทีนึงนะครับเนาะ ทดสอบเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าได้บ่
พร้อมกับชั้นที่ว่าสุดยอดของการส่งนักเรียนมาโรงเรียน ครับเป็นตั้งแต่พระของนักเรียนผู้ชาย
นิ่งแล้วครับ
กับธนาคารกรุงไทย
หมุนไปหาเจอขึ้นก็ จะดังเลยจะบอกโคคักโคคักคือเก่าเนาะ
ผลหัวของสุข จังหวัด โคราชต้มตำ
นี่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นฮอนด้าเวฟ110ดาสกูปปี้อา
ร่มจากคลื่นวิทยุ 106.25 เมกมองนี้นะครับเป็นคลื่นชุมชนเป็นคลื่นที่อาศัย
พอเจอขึ้นก็จะบ่ช็อตคือเก่านะครับเนาะ
แรงสนับสนุนนะครับให้ ยืนยัด
นี่ครับ
ด้วยการ สุภาพเอามา ทุกท่านทุกคน
เจอขึ้นก็จะดังเลย
พิเศษ
จากนั้นแล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมครับผม ประกอบก็ ง่ายๆครับผมน็อต4ตัว หวังว่า FC ทุกท่านก็ คงรื้ออยู่เป็นประจำอยู่เนาะสมัยก่อน <laughs> โอ้ เพราะว่า วิทยุทรานซิสเตอร์นี่ อยู่คู่กับพ่อแม่พี่น้อง คนไทยเฮามาแต่ช้านานเนาะครับเนาะ เฮือนใดก็มีหาลังเฮือนก็มี2เครื่อง3เครื่องเพิ่นญาติกันเด้แต่เก่า ฟังละคร ผู้พ่อเพิ่นสิฟังข่าว ลูกสาวเพิ่นสิฟังเพลง เพิ่นก็เลย ต้องซื้อ หลายเครื่อง นี่ครับขันน็อตเข้าไปแล้วก็ น็อต4ตัว ง่ายๆครับ ไม่ยากเลย อ้าว FC ท่านใด อันนั้นก็มีปัญหาแบบนี้ จะเจอบ่อยมากครับเจอเกือบทุกที่เลยครับ นั่นเขาก็ใส่ลูกบิดเข้าไปครับผมลูกบิด3ตัว ก่อนใส่เขาก็เอามือดันไว้ทางในเนาะครับเนาะ ดันไว้แล้วก็สวม เข้าไป เพราะว่าหากเราสวมเข้าไปบ่ดันข้างในไว้มันสิลุบพั่วเข้าไปข้างในเลยครับ ทีนี้ก็ นี่แล้วก็จะประกอบ โอ้โหฐานเด้งออกหมดเลย ไม่เป็นไร เราก็จะประกอบเข้า ตำแหน่งเดิมนะครับเนาะ น็อตคือเก่า ใส่น็อตเข้าไปคือเก่าครับพี่น้อง ก็ใส่ฐานเข้าไป เสร็จแล้วแล้วก็เปิดดูครับ
แล้วว่าไง นอกจาก
เราภูมิใจเสนอตอนมาฝากกัน และขอย้ำครับออกจากปากของผมบุญมาก
ตาบอดมันไม่
นี่ครับ
ทิ้งกัน
นี่
ที่เธอนั้นยืนข้างฉัน
จากวัคซีน เนี่ย วัคซีนบ่ได้ 100% ครับ
พอมันเจอคลื่นมันก็สิบ่โคขะโคขะคือเก่าเนาะครับเนาะ ก่อนทำและหลังทำอันนี้หลังทำนะครับเนาะ
โอ้ใจเอ๋ยใจ ทำไม ไม่อยู่กับเนื้อ
กับเนื้อกับตัว
หมาย
นี่ครับ
ตั้งเยี่ยว
สัญญาจะ ใจ
ควบคุมครับ 01 ผู้ฟัง นะบอกให้ทราบกันทุกท่านสุ1089
บอกกันเด้อ
พอหาคลื่นแล้วก็จะฟังง่ายขึ้นนะครับเนาะ เพราะว่ามันบ่ช็อตคือเก่า ถ้าช็อตคือเก่านี่ก็
ที่พูดออกไป
มันก็สิแบบหาคลื่นก็ยากฟังก็ยาก
จากบทเพลง
นี่ครับพอเจอคลื่นมันก็จะเจอเลย
ล้านคนเขาเป็นหนึ่ง
ก็จะบ่มี
เหมือนคุณก้าวข้าม
เสียงช็อตโคขากโคขากรบกวน
นับถือพระพุทธศาสนา
จับ จับตาเจ้าของนะพอมือ
แบ่งขูด จะรักเธอคนเดียว
นี่ครับ
ผู้ชายคนนี้สัญญาจะเก็บรักษาใจเธอ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ช่างโรจน์ก็หวังว่าคงมีประโยชน์กับท่าน FC เนาะสำหรับท่านที่ มีพ่อมีแม่อยู่ที่บ้านนอก มียายมีตาที่อยู่บ้านนอกที่ยังใช้ วิทยุอยู่ ช่างโรจน์มีความประสงค์ที่อยากให้FC ทุกท่าน แบบว่า มีข้อดีก็นำมาบอกต่อกันจังซี่นะครับบ่ว่าแม่นนำเสนอหรือว่าโชว์โฆษณาเจ้าของ แต่อย่างใดนะอันนี้ความในใจจากช่างโรจน์จริงๆเด้อพี่น้องเด้อคือช่างโรจน์ทำแบบนี้แล้วมันหายช่างโรจน์ก็เลยนำมาบอกต่อว่าผมว่าวิทยุ AM หรือ FM เนี่ยยังมีอยู่ยังไม่หายไปจากพี่น้องชาวไร่ชาวสวนหรือว่าพี่น้องชาวไร่ชาวนาของเฮาเนาะ ทุกท่านเพิ่นก็อาจสิมีลำโพง แฟลชไดรฟ์หรืออิหยังสมัยใหม่แล้วแต่ว่าผู้ที่เพิ่นยังใส่ก็มีอยู่ช่างโรจน์ก็เลยจึงมานำเสนอมื้อนี้เนาะเอาสุดท้ายนี่ช่างโรจน์ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณ FC ที่คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่างโรจน์ด้วยดีมาตลอดเด้อ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่าน มีสุขภาพที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองกินข้าวแซ่บนอนหลับ สวัสดีและขอบคุณครับ